ก็ขอสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมา อัดคลิปให้ให้โปรโมทเซิร์ฟนะครับ นี่ครับจะมาเปิดเซิร์ฟนี่ผมจะมา นี่นะครับบอกว่าเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟที่ เอ่อคน คนใน clan ผมนะครับ มาเปิดเซิร์ฟเซิร์ฟนี้นะครับเอ้ยคนใน clan ไม่ได้ clan ผมหรอก clan ในไกหน้านะครับ มาเปิดเซิร์ฟ นี่นะครับ เซิร์ฟนี้ก็ เป็นเซิร์ฟที่ เอ่อ ว่าไงเซิร์ฟ survivor นะครับแบบยิงกันนะ ฟันกันนะครับ เข้ามามันก็ไม่แบบนี้นะครับแต่พาไปดู spawn หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู spawn ถ้าที่ผมหมดจะเยอะกันนี้ผมไอ้นี่นะของ อ้าวกลับ spawn ไม่ได้ ต้องรอต้องรอ จะดึงกลับ spawn ให้ต้องต้องอยู่นิ่งๆด้วยว่ะ ผมก็ไม่เคยเล่นแมคครับนะเพิ่งมาเล่น นี่ครับผมก็มาโปรโมทเซิร์ฟใหม่นะครับ นี่นะครับ แอดมินก็อยู่ในเซิร์ฟดูแลเซิร์ฟยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับไม่ไม่มีการแบบมีโปรนะครับถ้าโปร ไม่ถ้ามีโปรเขาจะจ่ายนี่นะครับอะไรอะ เขาเรียกว่าอะไร ด่าแบบแบนให้ทุกทุกครั้งนะครับ เวลาที่แบบเอออะไรนะ มีโปรเขาจะจับ ไอ พี ได้เขาจะแบบแบน ไอ พี ออกไปเลยนะครับนี่ครับเซิร์ฟเขา แอดมินสองคนนี้ครับติดต่อได้ทางไกด์นานะครับจะส่งไกด์หน้าให้ใต้ล่างคลิปนะถ้าไม่ได้เซิร์ฟนี้ ไกด์หน้าทองนี้นะครับนี่นะผมก็ บอกว่าเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟ ยิงกันนะครับนี่ครับมีของขายด้วยครับ นี่ครับ นี่นะครับดูนะครับเซิร์ฟของขายนะครับ มีของขายนะครับนี่นี่มีโปรแบบนี่นะมีกี่บาทนะครับว่าไป นี่เราจะพาชมรอบๆนะครับ นี่ดูนะวันนี้วันอะไร นี่ ดู นี่นะครับ นี่นะเป็นโปรของต่างๆพอเซิร์ฟนี้ยังไม่ทันเปิดแบบตัวเต็มๆนะครับเขาเพิ่งแบบ เปิดให้คนใน clan เล่นกันก่อนนะครับแล้วมีของแจกตรงตามนี้เข้ามาก็จะมีของแตก ของแจกนะครับก็ เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟ พี วี พี นะก็มันจะไม่ได้เปิดตัวเต็มนะถ้าเปิดตัวเต็มจะมาบอกอีกทีนะครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอ สวัสดีครับ